จะมาทำการหาค่าเสถียรภาพโดยใช้ Routh Hurwitz นะครับ เขียนโจทย์กันครับ
อันนี้เป็น s กับ c กับสามกำลังสองกำลังหนึ่งกำลังหนึ่ง
อืมอืม
แต่โจทย์มาด้วยให้ s บวกสิบ สิบ ศูนย์
ครับ ผมจะมา เขียน
ตาราง
ตารางครับ s กำลังสี่ถึง s กำลังศูนย์นะครับ ขอโทษด้วยครับ อาจจะจับไม่ทัน
หนึ่งสองลงมา
นำ นำสองลงมา
สาม
แล้วก็ดึงสามลงมานะครับ
สิบสิบ
ลบสิบนะครับ ต่อไปดึงหนึ่งลงมาครับ แล้วก็ห้าลงมา
ศูนย์
แล้วก็ศูนย์นะครับ
แล้วก็หนึ่งหนึ่งสองสาม บีหนึ่งสองสาม
แล้ว บี หนึ่ง บี สอง บี สาม นะครับ แล้วก็
สี่
ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม นะครับ แล้วก็
ดีหนึ่ง
ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม นะครับ
ต่อไปเราจะหาค่า บี หนึ่ง
ต่อไปเราจะหาค่า บี หนึ่ง นะครับ
เท่ากับลบหนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่ง แล้วก็ตีตาราง
ลบหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งครับ
หาค่าเมตริก
แล้วก็หาค่าเมตริก สอง
สองหนึ่ง แล้วก็สามห้า
หนึ่ง แล้วก็สามห้า นะครับ มา คูณไฟกัน
ห้า แล้วก็เท่ากับ ลบหนึ่งส่วนหนึ่ง
ลบหนึ่งส่วนหนึ่งนะครับ
เท่ากับการคูณอะไรวงเล็บสิบ
วงเล็บ สิบ
ลบสาม
ลบสาม
เท่ากับลบเจ็ด
เท่ากับลบเจ็ดนะครับ มา บี สอง นะครับ เท่ากับ เหมือนเดิมครับ สอง หนึ่ง เป็นสิบกับศูนย์นะครับ ลบหนึ่ง คูณ ศูนย์ลบสิบครับ เท่ากับ สิบครับ หาค่า บี สาม ต่อครับ เหมือนเดิมครับ ดึงสองหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ศูนย์นะครับ เท่ากับ
ศูนย์
คูณศูนย์เท่ากับศูนย์นะครับ เรามาหาค่า c หนึ่งนะครับ ลบหนึ่งส่วนหนึ่ง
ดึงค่า บี หนึ่งลงมา
เรานำดึงค่า บี หนึ่งลงมานะครับ ลบ ครับ
แล้วก็นำ ค่าของหนึ่งกับลบเจ็ดลงมา
นำค่าของหนึ่งกับ ลบเจ็ดลงมานะครับ
คูณกับห้า
คูณกับห้า
และค่า
และ
บี สอง
และค่าของ บี สอง นะครับ
ห้า
ซึ่งเป็นสิบเป็นห้ากับสิบนะครับ
ห้ากับสิบ ลบหนึ่งส่วนลบเจ็ด
เท่ากับ คูณ สิบบวกสามห้า
เท่ากับ
เท่ากับ
หกจุดสี่สอง
หกจุดสี่สอง
ประมาณ
ประมาณ
หก
หกนะครับ
ค่า สี่
ต่อไปหาค่า c กันนะครับ c สอง เหมือนเดิมครับ ลบหนึ่งส่วนลบเจ็ด
ศูนย์
คูณไฟกับศูนย์นะครับ ลบหนึ่งส่วนลบเจ็ด
ศูนย์
คูณศูนย์นะครับเท่ากับศูนย์
อืม
มาหาค่า c สามต่อครับ ศูนย์ศูนย์เหมือนเดิมครับ
ศูนย์
คูณศูนย์นะครับเท่ากับศูนย์ มาหาค่า บี หนึ่งครับ
ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง
ลบหนึ่งส่วน
ส่วนด้วยค่าของ ซี หนึ่ง
ส่วนด้วยค่าของ c หนึ่งนะครับ
เท่ากับหกอ่า
เท่ากับหก
แล้วก็ ลบเจ็ด ดึงลบเจ็ดกับหก ลบเจ็ด กับหก อืม สิบตรงละสิบลบศูนย์ เท่ากับ ลบหนึ่ง ส่วนหกแล้วคูณศูนย์
ลบหนึ่งส่วนหกคูณ ศูนย์ลบหกสิบนะครับ
อืมก็สิบ
เท่ากับสิบ มาหาค่า d สองครับ ลบหนึ่งส่วนหกเหมือนเดิมครับ ลบเจ็ด คูณกับศูนย์ศูนย์นะครับ ค่าของ C สองและ C สาม ลบหนึ่งส่วนหก คูณด้วยศูนย์นะครับ เท่ากับศูนย์ครับ มาหาค่า D สามต่อครับ ขอโทษนะครับ อาจจะถ่ายได้ไม่ชัดอะไร ลบหนึ่งส่วนหกเหมือนเดิมครับ คูณกับศูนย์ศูนย์เหมือนเดิมครับ ลบหนึ่งส่วนหก คูณศูนย์ เท่ากับศูนย์ ครับ
ก็ สรุป
สรุปนะครับ
ระบบจะมีการ
ระบบจะมีการเปลี่ยนแปลง
แปลง จาก
จาก
บวก
บวกเป็นลบ
เป็นลบและจากลบเป็นบวก
และจากลบเป็นบวกนะครับ
สองครั้ง
สองครั้ง
ทำให้มีโพล
นำให้มีโพลสองตัวอยู่ด้าน
อยู่ด้านขวามือ
ขวามือ
ของแกน
ของแกนจินตภาพนะครับ
ทำให้
นำให้ระบบไม่เสถียรนะครับ ครับ จบการ ทำงานเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ